ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมา เอ่อทำการ modify นะครับผมรถคันนี้นะครับ อันนี้ก็คือรถเดิมๆนะนะครับ เดี๋ยวจะ modify ให้เป็นรถ drift นะครับผม โดยแปลงเป็น RWD ก็คือขับหลังอย่างเดียวนะครับ อันนี้ยังขับ สี่ อยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงเป็นขับหลัง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นชุดโครงเบิร์ดเอ่อเขาเรียกอะไร เหมือนกับ เอ่อเพจอันใหม่นะครับ ก็คือเพจนี้จะเป็นเพจที่เอาไว้แปลงสำหรับรถ drift ทำให้ตรงนี้มันเลี้ยวเยอะกว่าเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนิดนึงนะครับ จาก Channel Phone Story นะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมาไล่อะไหล่ที่จะเปลี่ยนให้ดูก่อนนะครับ ก็จะมี เพจนะครับ เพจพร้อมชุดเลี้ยวอันนี้นะครับนี่ครับชุดเลี้ยวนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เพจบน นะครับ แล้วก็ อันนี้ตัววางแบตข้างหลังนะครับ แต่อันนี้ไม่รู้ใส่แล้วจะติด body ไหมนะ ยังไม่เคยลองนะครับ แล้วก็แกนเพลาอันใหม่ เพราะว่าเราต้องตัดนะครับ ตัดเพื่อจะให้มันขับแต่ข้างหลังนะครับ แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรชักเลี้ยวครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุด ชักเลี้ยวของ servo นะครับ ที่เอาไว้ดึงตัวตรงนี้ครับ ตรงนี้เนาะครับ อันนี้ก็เป็น speed นะครับ อันเล็กมากเลยอะ speed อันนี้ผมซื้อมาประมาณ เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย เห็นไหมฮะ speed ยี่ห้อล็อกเก็ตนะครับผม brushless นะครับผม แล้วก็มีมอเตอร์ตัวเล็กๆเงี้ยเนี่ยอันนี้ครับ มอเตอร์เป็น สองพันห้าร้อย เค วี นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถคันนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอา อะไหล่พวกนี้ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม โดยการที่เราจะถอดอะไหล่ออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ แกะออกมาหมดทุกชิ้นแล้วนะครับผม เป็นแบบนี้เนาะ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการค่อยๆประกอบเข้าไปที่ชุดนี้นะครับผม แต่ว่าชุดชักเลี้ยวข้างหน้าเนี่ย ตัวนี้ครับ ต้องมีการแปลงนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเราจะไม่ไม่ใช้ตัวไดแล้วนะครับ แล้วก็จะต้องเว้าเข้าไปเพื่อจะเอาตัวของ ชักเลี้ยวครับ ใส่เข้าไปนะครับ ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราต้องแปลงตรงห้องเกียร์ตัวนี้นิดนึงนะครับ เราจะถอดอะไหล่ที่เราไม่ได้ใช้ออกด้วยนะครับผม แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตประกอบชุดหลังก่อนนะครับ เพราะชุดหลังนี่จะง่ายกว่านะครับ ครับ อันนี้ก็คือเพจเดิมนะครับผมที่ผมแกะออกมาแล้ว อันนี้คือเป็นเพจใหม่เนาะ เพจใหม่เนี่ยคือมันจะยาวกว่านะครับ คือคือรถหนึ่งต่อยี่สิบแปดก็จะถ้าเราใส่ body ที่เอ่อมีฐานล้อที่มันยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ขยับรูนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเพจเลยนะเขาเขาสามารถขยับเลื่อนรูได้ แล้วก็ปรับแต่งให้ตรงกับ body เราได้นะครับผม แต่นี่คือผมจะเอาให้รูใกล้เคียงอันเดิมก่อน เพราะว่าเราใช้เป็น เอ่อ body ของตัวนี้ครับ นี่ body เดิมของเขาอันนี้นะนะครับ ครับต่อมาเราก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดมอเตอร์นี้ให้เป็นเอ่อมอเตอร์ brushless ตัวนี้นะครับ เนาะใส่เข้าไปแทนอันอันนี้นะครับผมแล้วก็เอาตัวของแกนเพลาอันนี้ครับ ให้มันสั้นลงเราต้องตัดนะครับ ให้มันสั้นลงนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ต้องการเป็นขับหน้าเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะตัดอันนี้ออกนะครับผม แล้วก็ใส่มอเตอร์ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ โอเคนะครับ การตัดแกนออกนะครับ โดยใช้นี่นะครับ เป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น เจียมือนะครับ อันเล็กๆเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดออกนะครับ นี้เราก็ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบตัว brushless นะครับ เข้าไปในตัวเฟืองแล้วนะครับผม แล้วก็ตัดตัวแกนออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชุดนี้ไปประกอบลงบนเพจอันใหม่นะครับ ชุดใหม่อันนี้นะครับผม ประกอบตัวชุดถาดแบตข้างหลังเนี้ยเข้าไปนะครับผม แทนแทนตัว spacer เดิมอันนี้นะครับ นี้เราก็ประกอบชุดข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ก็ตั้งเฟืองตั้งอะไรด้วยนะครับ ถ้าถ้าเราตั้งเฟืองเราก็ขันน็อตตัวนี้นะ ไม่ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมตอนตัวที่ยึดมอเตอร์นะครับ ขยับออกมานิดนึงให้มันพอแบบว่าลื่นๆนะครับ รถมันก็จะลื่นนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ชุดหลังเสร็จแล้วนะครับ ครับ ต่อมานี้จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นของชุดหน้านะ ชุดหน้าเนี่ยเราต้องรื้อเอาแกนเพลาข้างในเนี้ยออกนะครับผม นะครับ คือชุดเดิมเนี้ยเราจะไม่ใช้เลยนะครับ แกะออกให้หมดเลยครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนชุดเลี้ยวชักเลี้ยวใหม่เป็นเป็นของชุด ชุดนี้ครับ ชุดที่อยู่ในถุงนี้เพื่อทำการเซตให้มันเป็นรถดิฟให้มันเลี้ยวได้เยอะๆครับ อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเลี้ยวได้เยอะขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการปรับแต่งห้องเกียร์ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราต้องฟ้านเว้าหมดเลยนะครับ เดี๋ยวถอดถอดตัวอะไหล่ออกมาให้หมดก่อนนะครับ ถอดล้อออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ถอดกระดูกหมาออกมานะ เพื่อที่ว่าเราจะ เราต้องถอดตัวอันนี้ออกมาก่อนนะครับ เอากระดูกหมาอันนี้ออกครับ เพราะเราไม่ต้องใช้แล้ว เราจะทำเป็นขับสองแล้วครับ ก็เลื่อนเอาลูกยางเอายางอันนี้ออกมานะครับ มันจะมี พอเราเอายางออกมันจะมีบูทอยู่นะครับ ข้างในเอาบูทออกมา มันจะเล็กๆนิดนึงนะ ต้องค่อยๆเขี่ย บูทอันเล็กๆบูทอันเล็กๆแบบนี้นะครับอยู่ข้างในนะแล้วก็เอาออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาใส่แต่ตัวนี้เข้าไปนะครับมันก็จะกลายเป็น ไม่มีกระดูกหมานี้ละก็คือขับหน้าเป็นอิสระแล้วนะครับ ด้านหนึ่งเราใส่กลับไปแล้วนะครับเราไม่ใส่เราไม่ใส่เพลานะครับผมนะครับแล้วก็ปรับตั้งน็อตให้พอดีนะครับให้ล้อมันลื่นแบบนี้นะนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ถอดอันนี้ไม่ถอดครับถอดเหมือนกันนะครับผมครับเดี๋ยวผมจะถอดมาเหมือนกันนะครับ ถอดเพลาออกมาเหมือนเดิมนะครับเอากระดูกหมาตัวนี้ออกมาเนาะ ตรงนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะครับอันนี้เราเก็บไว้เป็นอะไหล่ของล้อหลังได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราผ่าแล้วเนี่ยมันข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องตัดตัวตรงนี้แล้วก็เจาะรูใหม่เพื่อยึดแขนลิงก์นะครับมันจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับใช้ขับสี่เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับผมนะครับก็อันนี้เก็บไว้ได้เลยนะครับเป็นอะไหล่ ครับต่อมาก็เดี๋ยวเราจะ เอ่อทำการประกอบล้อกลับไปก่อนนะครับ เนี่ยกระดูกหมาเปล่าๆนะครับแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะผ่าห้องห้องเกียร์ข้างหน้าแล้วนะครับ ผ่าเพื่อที่เราจะทำให้มันสามารถเอ่อวงวงเลี้ยวมันเยอะขึ้นนะครับ จริงๆทำไม่ยากนะแต่ว่ามันยุ่งนิดนึงอะไรไอ้พวกวิธีการเนี่ยมันจะ มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะรถเราเดิมๆมันมันดิฟอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันมีข้อจำกัดในวงเลี้ยวแค่นั้นเองครับ เนี่ยก็ตั้งก่อนให้มันลื่นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราผ่าห้องเครื่องกันนะครับตรงนี้ต้องถอดห้องถอดตัวเกียร์อะไรออกมาเลยนะเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวนี้บอลดิฟอันเก่านะไม่ได้ใช้แล้วนะครับถอดออกไปเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องผ่าตัวห้องห้องเกียร์เนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราผ่าเราจะผ่าเป็นตัว U นะครับก็คือว่า เราจะผ่าตั้งแต่ตรงตรงช่องตรงนี้ครับ ให้มันออกมาเลยเนาะเป็นตัว U นะครับเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเพราะว่าเราต้องให้เผื่อระยะเลี้ยวข้างในนะครับ ผ่าตรงนี้นะเนี่ยเราต้องผ่าตรงนี้เลยนะครับ ลากยาวมาเลยนะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ห้องเครื่องเราก็เจียเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเจียเสร็จเรียบร้อยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมประกอบให้ดูก่อนนะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ นี่มันจะว้าวแบบนี้เลยนะ นะครับ คือของเดิมมันจะมันจะติดเต็มนะครับเราต้องแหว่งว้าวตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้คันชักมันเลี้ยวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำแบบนี้ไปประกอบในตัวของ body ตัวนี้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ข้างๆที่เราเว้าเพราะว่าไอตัวชักเลี้ยวอ่ะมันต้องเข้าไปหมุนอยู่ข้างในนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะ มันต้องเข้าไปหมุนอยู่ข้างในนี้แบบนี้นะครับ เราเลยต้องทำการเว้านะครับผมนะครับ แล้วก็เราต้องตั้งตัวระดับเนี้ยนะ ระดับความสูงของชักเลี้ยวอะให้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางของช่องนะ มันจะได้ไม่ติดนะครับผม ครับ เวลาเราตั้งตัวชักเลี้ยวเราต้องตั้งให้มันแบบนี้เลยนะ เนี่ยให้มันสามารถหมุนได้ผ่านแบบนี้ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ อย่าให้มันติดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งล้อแล้วก็ชุดเอ่อชักเลี้ยวข้างหน้านะครับผมนะครับ ข้างหน้านี่เราต้องตัดนะ ตัดแล้วเราก็เจาะรูใหม่นะครับ ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาติดตั้ง ในส่วนของลิงก์นะครับ ลิงก์ลิงก์เลี้ยวนะครับผม ในในตัว ชักเลี้ยวของเก่าเนี่ยเราต้องตัดออกนะครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเห็นไหม นะครับ ตัดตรงติ่งนี้ออกนะ แค่นี้พอนะครับ ตัดแค่นี้พอให้แค่พอดีกับ ตัวคานเก่าพอนะครับ แล้วก็เจาะรูใหม่นะครับผม แล้วเราก็จะใส่ตัว หัวของหัวบอลเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อทำการยึดเข้าไปที่ตัว ฐานของตัวชักเลี้ยวอันนี้นะครับผม นี้เราก็ตัดแล้วนะครับผม ตอนนี้ไม่มีติ่งไอตัวเมื่อกี้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเจาะรูลงไปนะครับ แล้วก็ยึด ตัวของหัวบอลอันนี้เข้าไปแทนที่ของเก่านะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ ติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยกับอีกข้างหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัดตัดออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็ทำเหมือนกับข้างนี้นะครับผม อันนี้เป็นข้างซ้ายนะ ข้างขวาก็คือต้องทำแบบนี้นะครับ ด้านนี้นะหายหงายขึ้นนะครับ ตรงนี้หงายขึ้นมานะครับ นี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสองอันนี้ไปติดไว้ในรถของเราเหมือนเดิมนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเข้าไปในรถแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ มันก็จะพลิกได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยยังติดโช้คอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยย้ายโช้คนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะใส่แขนลิงก์เข้าไปนะ ที่ตัวของ กับตัวของลิงก์กลางอันนี้ครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้การตั้งตั้งระยะนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีที่เราวางแขนลิงก์ลงไปอะครับ เราต้องอาจจะต้องตั้งตรงนี้ไว้ให้อยู่ตรงกลางก่อนนะครับ แขนตัวชักเลี้ยวตรงกลางให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ลองวางแขนแขนลิงก์เข้าไปก่อนนะครับ แล้วดูว่าล้ออ่ะมัน มันโทเอาเยอะไหมนะครับเนี่ยครับ ถ้ามันเยอะถ้ามันเยอะอย่างเงี้ยครับ ก็เราต้องเลื่อนหมุดตรงนี้ลงมาหน่อยนะครับ เพื่อดึงให้ล้อมันคืนไปนะครับผม เราก็ต้องปรับตั้งตัวน็อตตรงนี้ด้วยนะครับ เลื่อนตำแหน่งข้างหลังนี้ได้นะครับ ตั้งระยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะ เนี่ยครับ แต่ตรงนี้จะติดโช้คนิดนึง เดี๋ยวตอนที่เราติดตั้ง servo แล้วก็ตั้ง trim ไว้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ครับ ต่อมาเราก็จะใช้ servo นะครับ ของเดิมนะ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเนาะ แล้วก็ใช้เทปสองหน้าติดตรงนี้นะครับ เราก็จะมาตั้งระยะประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวใส่แขนลิงก์เข้าไปนะครับ แล้วลองดูซิว่ามันจะเลี้ยวยังไงครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวหัวบอลเข้าไปที่รูของเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองติดตั้งดูว่าเวลาเลี้ยวหัวลิงก์จะเป็นประมาณยังไงนะครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นชุดอุปกรณ์หัวลิงก์นะครับผม เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ใส่เข้าไปใน รถคันนี้นะครับใน servo ตัวอันเดิมนะครับผม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไม่ยากครับ ก็เอาหัวบอลเนี้ย หัวบอลอันกลมอะครับ ใส่เข้าไป เอ่อ เดี๋ยวผมใส่เลยก็ได้ ใส่เข้าไปแทนที่ของเดิมอะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาแขนมันนะครับ มา มาตั้งค่าเอา มาตั้งระยะเอานะครับ เนี่ยครับ เขาจะมีมาให้สองอันนะ แขนสั้นกับแขนยาวเนี่ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราอันเนี้ย ใส่เข้าไปที่ servo อันเดิมนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวลองเลือกดูนะครับ ว่าเราจะใช้ระยะตรงไหนนะครับ ในการปรับตั้งนะครับ ผมใช้รูรูล่างนะ รูล่าง ลองรูล่างดูก่อนนะครับ ถ้าถ้ามันไม่พอยังไงค่อยขยับมารูบอลให้รูบนให้มันมีรัศมีมากขึ้นนะครับ เราก็ใส่รูล่างไปก่อน โอเค ประมาณนี้ ครับ นี่ก็ใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา servo ติดตั้งไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดระยะดูว่าเราต้องใช้แขนลิงก์สั้นยาวขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เขาให้แขนลิงก์มาแล้วสองอันนะครับ แล้วก็เอาจอยตรงกลางมาต่อกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาวัดระยะนะครับ ว่าเราจะเอาประมาณไหนนะครับ เราค่อยเราค่อยติดกาวที่ servo ลงไปนะครับ ใส่ servo ไอ้ใส่ตัวชุดไฟนะ แล้วเราก็ลองทาบดูนะครับ ลองกดเรามือบีบดูแล้วลองปรับที่รีโมทดูก่อนนะครับ ให้แบบว่า standard ให้ล้อมันตรงนะครับผมนะครับ แล้วเราก็เอาเทปสองหน้าติดเบาๆไว้ก่อนนะ แล้วเราก็ลองลองดูครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราลองแล้วมันโอเคนะครับ ประมาณตรงกลางได้อย่างเงี้ย เราก็ค่อยกดให้มันแน่นนะครับ เราจะได้ตั้งได้นะครับ อันนี้ผมผมผมโอเคแล้วกับระยะตรงนี้นะครับ ผมก็ติดกาวสองหน้าไปแล้วผมก็กดให้มันแน่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเลี้ยวได้นะครับ เยอะหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ติดนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตั้งทีมเอานะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบชุดบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ทำการวายสายไฟนะครับผมในชุดไฟที่เป็นกล่องนี้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรีโมทด้วยนะครับผม เป็นเป็นกล่องที่แบบเป็นแบบที่มี receive นะครับ ตัวแผ่นค้ำ คาซีด้านบนไปแล้วนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ สวยเลยนะครับเนี่ย สวยไปเลยครับ ผิดจากรถเดิมๆไปเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบชุดไฟแล้วนะครับผม ตำแหน่งที่ผมจะติดตั้งตัว speed control ผมจะติดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวสายเนี่ย สังเกตที่ตัว speed นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์เล็กๆครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ A B C อยู่ที่สายนะครับ เนี่ยข้างล่างเนี้ย เราก็ต่อไปที่มอเตอร์ มอเตอร์ก็จะเขียนมี A B C เหมือนกันนะครับ ก็ต่อให้มันตรงกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการบัดกรีนะครับ บัดกรีติดไปอย่างนี้เลยนะครับ A B C อย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะค่อยมาวายสายดูนะครับผม เราค่อยมาเก็บสายไฟทีหลังนะครับ อันนี้เราวางตำแหน่งก่อนนะครับ ผมจะวางแบบนี้เนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบตก็จะไว้หลังนะครับ สายเสร็จแล้วนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหม มันจะมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ นิดนึงนะครับ เนี่ยแล้วก็ต่อสายเข้ากับ speed control เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาตัว receive มาวางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจัดตำแหน่งของไจโรเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งตัวเอ่อ กล่อง receive นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นของปูตาบ้านะครับ เดี๋ยวผมจะติดไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เอาตัวไจโรมาติดไว้ข้างหลังนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ พาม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 ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนะ นี่อย่างนี้ครับ ก็คือ receive วางนี้ gyro วางนี้นะครับ แล้วก็แบตวางหลังนะ แต่ยังไม่ได้ถ่วงน้ำหนักข้างหน้านะครับ อาจจะวิ่งไม่ได้ยังวิ่งไม่ได้นะ ต้องไปเซตตัวน้ำหนักอีกทีนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือทำวิธีการ ติดตั้งเจ้าตัวเพจอันล่างนี้ แล้วก็วิธีการเซต ในส่วนของลิงก์หน้านะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้สักคลิปนึงครับ อันนี้ก็รีโมทนะ นี่อันนี้รีโมทอันเก่าจะเป็นตัวนี้ อันเก่าจะเป็นรีโมทอันนี้ครับแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวใช้รีโมทนี้แทนนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยน receive ใหม่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนมี speed control เรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับฝากไว้สักคลิปนึงนะครับสำหรับวิธีการแนวทางการแต่งรถเป็น RWD ตัวนี้เป็นตอนนี้เป็นขับหลังแล้วนะครับ ไม่ใช่ขับหน้าแล้วนะครับผมนะครับ ก็ สนุกดีนะครับ ฝากไว้สักคลิปนึงจาก Phone Story นะครับ ยังไงก็ นาอาจจะมีประโยชน์กับพี่ๆท่านใดก็แล้วแต่ที่กำลังจะแต่งรถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะครับ ก็สนุกมากเลยนะครับผมนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย